หลายท่านมีการใช้ตุ้มน้ำหนักในการทำ Dialy check เครื่องชั่งทุกๆวัน ไม่แน่ใจว่าตุ้มหนักที่ทำ Dialy check นี้ ต้องผ่านการสอบเทียบหรือไม่ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันนะครับว่า ตุ้มหนักที่ใช้ทำ Dialy check เครื่องชั่ง ต้องสอบเทียบหรือไม่นะครับ ตุ้มน้ำหนักที่ใช้ทำ Dialy check เครื่องชั่งจำเป็นต้องสอบเทียบหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า เราใช้มาตรฐานอะไรในการทำ Dialy check เครื่องชั่ง ถ้ามีการให้สอบเทียบตุ้มน้ำหนักในการทำ Dialy check เครื่องชั่ง แสดงว่าคุณใช้มาตรฐานของ นาต้านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้มาตรฐานของ UCAS Lab สิบสี่ เขาจะระบุเอาไว้ว่า ตุ้มน้ำหนักที่ใช้ทำ Dialy check หรือวัตถุที่ใช้ทำ Dialy check ไม่จำเป็นต้องสอบเทียบก็ได้ ตามมาตรฐาน UCAS Lab สิบสี่ เขาบอกว่าให้ใช้อะไรก็ได้ที่มีค่าความ stability ดี มีโอกาสเบี่ยงเบนน้อย และคุณต้องเก็บรักษาไว้อย่างดี คุณไม่จำเป็นต้องสอบเทียบก็ได้ และมีเอกสารที่ทางสมอแนะนำเอาไว้ ชื่อเอกสารว่า ข้อแนะนำในการตรวจประเมินทางด้านวิชาการ เขาระบุเอาไว้เหมือนกับมาตรฐาน UCAS Lab สิบสี่ นะครับ ข้อแนะนำในการตรวจประเมินทางด้านวิชาการของสมอเขียนเอาไว้ในหมายเหตุสองนะครับ ที่บอกว่าการทำ Intermediate Check ไม่จำเป็นต้อง Calibrate Weight นะครับ โดยห้องปฏิบัติการสามารถใช้ก้อนน้ำหนักที่ทำมาจากวัสดุที่มี Stability ไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาพเวลานะครับ ในการทำ Intermediate Check หรือ Dialy Check ต้องใช้ก้อนน้ำหนักที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกันกับค่าที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ ดังนั้นแล้วตุ้มน้ำหนักที่มาใช้ในการทำ Dialy Check หรือทำ Intermediate Check จำเป็นต้องสอบเทียบหรือไม่สอบเทียบ ขึ้นอยู่กับคุณใช้มาตรฐานอะไรเป็นตัวกำหนดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องทาง YouTube และทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ แล้วผมจะนำคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์ที่มีสาระนำมาฝากอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ